Idea for Life Channel ครับ อัปเดตชีวิตคนเมืองนะไปขั้นหนึ่ง วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรือไฟฟ้าลำแรกของประเทศไทยเรานะ นั่นก็คือ Mine Smart Ferry ผมจะมารีวิวเส้นทางรวมถึงท่าเรือที่เขาจะให้บริการนะว่ามีกี่จุด เรือให้บริการกี่โมง รายละเอียดต่างๆ ผมจะมารีวิวเพื่อเป็นไอเดียในการเดินทางของคนที่อยากจะใช้เรือต่อรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟฟ้าต่อเรือนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับ
โปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for
Idea for Life Channel ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สถานี รถไฟฟ้า BTS สะพานตากสินนะครับ วันนี้ผมจะ พาทุกคนนะครับ ไป ขึ้นเรือ Smart Mine Ferry นะครับ ซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าลำแรกของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปที่สถานีด้านล่างนะครับ เพื่อลงไปยังท่าเรือสาทรนะ เดี๋ยวทุกคนดูตามผมไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะลงไปที่ท่าเรือสาทรนะครับ บริเวณด้านล่างนะ หลังจากที่เราลงมาจากสถานี BTS ตากสิน วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่เรือไฟฟ้านะ Mine Smart Ferry เปิดให้บริการเป็นวันแรกนะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมคงต้องไปดูจากคู่มือนะ ที่ท่าเรือว่าเขาจะมีให้เหมือน เมื่อตอนที่เรือธงแดงเปิดให้บริการวันแรกหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปยังท่าเรือสาทรนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นจุด รอขึ้นเรือทางฝั่งของไอคอนสยามนะ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ เราจะเห็นตู้ ให้บริการนะ Ticket Here ของ ทางเรือไฟฟ้านะครับ Mine Smart Ferry นะ ผมไปสอบถามแล้วนะครับ ตอนนี้เขายังไม่มีเบอร์ชัวร์แจกนะ ก็จะมีแต่ป้ายบิลบอร์ดให้เราอ่านคร่าวๆนะครับ เรือไฟฟ้าฝีมือคนไทย แล้วก็จะมีท่าเรือทั้ง 11 ท่านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวในนี้มี 10 ท่าเนาะให้บริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:30 ผู้โดยสารรอท่าเรือก่อนเรือ ออกอย่างน้อย 10 นาที เดี๋ยวผมจะพยายามสรุปข้อมูลง่ายๆ ให้ทุกคน เข้าใจคร่าวๆแล้วกันว่าถ้าจะมาใช้บริการ เรือไฟฟ้าเนี่ยมันมีตารางเดินเรือ แบบไหนนะกี่นาทีออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะเวลามาใช้บริการ ทุกคนครับเนื่องจากว่าเรือไฟฟ้า จะมีอีกทีรอบค่ำนะครับ ผมมาช่วงสายนะ ไม่ทันเพราะว่าผมเข้าใจผิดคิดว่าจะมีมากกว่า2รอบนะคิดว่ามีหลายรอบต่อวัน แต่ปรากฏว่าเรือไฟฟ้ามีแค่2รอบต่อวันในช่วงแรกนะครับเฟส1ตอนนี้เวลา 5:30 แล้วนะครับ ช่วงแรกเฟสแรกเป็นช่วงทดสอบนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยก็คือ 6:30 นะส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็คือ 17:30 น.นะครับ สำหรับคนที่จะ อยากลองใช้บริการเรือไฟฟ้า Mine Smart Ferry นะ
เรือฟรีไม่เสียตังค์นะ เป็นเรือแอร์นะ จอดศิริราชด้วย
ต่อมาผมจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรือ ea Mine Smart Ferry คร่าวๆนะครับ เรือลำนี้สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 250 คนต่อลำนะครับ โดยตัวเรือเนี่ยมีความยาวตลอดลำ 23.97 เมตร ความกว้าง 7 เมตร สำหรับแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จไฟต่อ 1 ครั้ง ใช้เวลาเพียง 20 นาที และสามารถวิ่งได้ 80-100 กิโลเมตรนะครับ โดยเรือ ea Mine Smart Ferry จะให้บริการแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันนะ ระยะแรกเฟส 1 ก็คือตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 ปีหน้าเลยนะครับ โดยจะให้บริการฟรีนะ เราไม่ต้องเสียค่าโดยสารใดๆเลย แต่ว่าในเฟสที่ 1 นี้จะให้บริการเพียงวันละ 2 รอบนะครับ ก็คือเช้ากับเย็น รอบเช้าเริ่มจากเวลา 6:30 น.ขึ้นจากท่าเรือพระราม 5 นะครับ ไปยังท่าเรือสาทรส่วนรอบเย็นนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 17:30 น.ขึ้นจากท่าเรือสาทรไปลงที่ท่าเรือพระราม 5 นะครับ รวมแล้วทั้งหมด 10 ท่าเรือนะครับสำหรับ
ข้างนอกก็เป็น จอมอนิเตอร์นะ
รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะให้บริการ 2 รอบเช่นกันนะครับเช้ากับเย็น
ว่าท่าเรือต่อไปเนี่ย เรือจะไปจอดที่ไหนบ้างนะครับ
เพียงแต่ว่าจะให้บริการเพียง 5 ท่าเรือเท่านั้นนะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ 5 ท่าเรือที่ว่านั้นก็คือท่าช้างวัดอรุณ วัดกัลยาณมิตร กรมเจ้าท่าและแคททาวเวอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเฟสแรกนะครับ ระยะที่ 1
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือนะครับ ข้างในก็จะมี จอมอนิเตอร์นะครับ บอก ท่าเรือนะ ทั้ง 10 ท่าเรือนะครับ ที่จะให้บริการข้อมูลท่าเรือเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับ มันไม่ใช่พระราม 5ใช่ไหม
ท่าเรือสาทร ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ภายในเรือนะครับจะ
สาทร Pier.
ติดฟิล์ม สีดำนะ
Thank you for using our service.
เรา มองจากข้างนอกสีอาจจะดู คล้ำๆหน่อยนะเป็นสีฟิล์มนะครับกระจกไม่ได้ใสนะ สำหรับช่วงแรกนะครับเรือ Mine Smart Ferry นะซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าลำแรก ของไทยนะ เปิดให้บริการฟรีไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 ปีหน้านะครับสำหรับเฟสแรก ส่วนใครที่รอแบบเต็มรูปแบบนะต้องรอเฟส 2 นะครับซึ่งจะเริ่มให้บริการ 15 กุมภาพันธ์ปี 64 นะอันนั้นจะให้บริการแบบเต็มรูปแบบ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเรือนะครับด้านในก็จะมีราวให้จับ อยู่ 4-5 แถวนะครับแล้วก็มีเรือ มีเบาะให้นั่งนะ แถวกลางแล้วก็แถวริมเรือนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับคนมาใช้บริการเนี่ยยังไม่เต็มที่นะ สำหรับคนที่ขึ้นมาบนเรือ Mine Smart Ferry นะครับ บนเรือลำนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ มีแต่ห้องควบคุมเรือนะบริเวณส่วนกลางนะครับที่ทุกคนเห็นเป็นจอมอนิเตอร์นะผมก็นึกว่าห้องน้ำ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ พลานนกเพีย
อยากให้ทุกคนดูประตูเรือไฟฟ้านะครับ เวลาเปิดปิดนะ จะสไลด์ข้างนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง อยู่สถานีพานนกนะ เรือกำลังจะจอดเทียบท่านะครับ บรรยากาศ ช่วงค่ำๆนะ คนก็ เริ่มเยอะแล้วนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่ประตูเรือดีๆนะครับ เห็นไหมเลื่อนเหมือนรถไฟฟ้าเลยไหม แหมสุดยอดเลยนะ เห็นไหม <laughs> เหมือนดาราเลย <laughs> เข้ามาก็มีคนถ่าย <laughs> วันแรกครับวันแรก อยากให้ทุกคนดูประตูเรือเวลาปิดนะครับ เห็นไหม เหมือนรถไฟฟ้าเลยนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินออกจากเรือที่ท่าเรือเกียรติกายนะครับ เพื่อที่จะ ไปต่อรถไฟฟ้านะ สายสีน้ำเงินนะครับ เพื่อเดินทางกลับบ้านต่อไป จริงๆผมต้องไปลงท่าเรือบางโพนะครับ เพื่อไปต่อ รถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะ แต่ว่าเรือไฟฟ้าไม่ได้ไปลงที่ท่าเรือบางโพนะครับ ผมก็เลยต้อง เดินไปขึ้น รถไฟฟ้า ข้างหน้านะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ไกลไหม แต่ดูจากในแมปเนี่ยก็คือ อยู่ไม่ไกลจากสถานีบางโพนะ รถไฟฟ้าสีน้ำเงินบางโพ ก็น่าจะเดินไปไม่ไกล โอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย